โอเคครับ สวัสดีอีกวันหนึ่งนะครับทุกคนกลับมาอีกคลิปหนึ่งครับผม ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ หกโมงสี่สิบนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดู สัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนครับ ว่าวิ่งไปทั้งสัปดาห์ผลงานเป็นไงบ้างครับ หลังเลิกงานนะครับผม ไปดูกันก่อนครับ เดี๋ยวกลับมาคลิปปกติครับ เที่ยวแรกวันอังคารครับออกมาแล้วจากสุวรรณภูมินะครับ เก็บลูกค้า สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เราได้อยู่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ แอร์พอร์ตแชมเปี้ยนทำงานหรือเปล่าไม่รู้แต่ ปักหมุดสุวรรณภูมิเหรอครับ แยกสาทรนะครับ อ๋อ อันธนาอ่อนนุชวงแหวนห้า ไม่ไปอ่ะ แบนไหม ไม่แบน ไปครับ ไปลุ้นสุวรรณภูมิกันครับ โอเคครับผม โอ้ยติดมากส่งลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เก็บลูกค้า ห้าร้อยแปด บาท เราได้อยู่ สามร้อยหกสิบหก นะครับ รถติดมากค่ะ มาติดขบวนด้วย ไปครับ น่าจะกลับบ้านแล้วแหละคืนนี้ แบตเหลือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยโลจริงๆเข้าไปก็ได้อีกอันหนึ่งแหละ แต่ว่าก็ น่าจะกลับ อ้าว ดังมา โมเมนต์โฮเทล ไม่ไป เหนื่อยแล้ว ขอกลับแล้วนะครับวันนี้ เจอกันพรุ่งนี้ครับ โอเคครับผม ส่งผู้โดยสารเที่ยวแรกแล้วนะครับ วันนี้ขามาได้ สามร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ รถติดมาก ก็รถต้องติดแหละ ไม่ติดก็ไม่มีงานนะ เดี๋ยวนี้อยู่สุขุมวิทสิบห้าครับ หางานปักหมุดสุวรรณภูมิแล้วนะครับ ไปกันครับ โอเคครับ ส่งลูกค้าแล้วนะครับ เก็บลูกค้า สี่ร้อยเก้าสิบหก เราได้อยู่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ติดมาก ติดแบบ เออ ทั้งไปทั้งกลับนะครับ วันนี้สองเที่ยวหมดแรงแล้วเนี่ย เจอรถติดนะครับ นะครับ ดูว่าจะไหว ไม่น่าไหว ดูไปดูคิวก่อนนะครับ ถ้าคิวไม่เยอะก็เข้านะครับ คิวเยอะก็หนีนะครับ ไปครับ โอเคผม ส่งลูกค้าเรียบร้อย เก็บลูกค้า สามร้อยแปดสิบสี่ เราได้ สองร้อยเก้าสิบสาม นะครับ มันเป็นงานจอง หลุดใครมาไม่รู้ เมื่อกี้ส่งลูกค้าสุวรรณภูมิเสร็จนะครับ มันก็เด้งมา บอกเป็นงานจอง ก็ไปครับผม หลังจากนี้ ทองหล่อนะครับสุขุมวิทห้าเก้า อ่าปักหมุดเหมือนเดิมดีกว่า อีกหมุดหนึ่งครับ สุดท้ายจบละ มีไม่มีนะ มีก็มีนะ <laughs> ไม่มีก็กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วครับ โอเคครับ เที่ยวสุดท้ายของวันพุธของจริงได้กลับนะครับ จากสุขุมวิทห้าสิบมา ดวงมาก เก็บลูกค้า สี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราได้ สามร้อยสามสิบห้า บาท โอเคครับผม กลับบ้านได้จ้า อันนี้กลับบ้านของแท้แล้วนะครับ เจอกันพฤหัสครับ โอเคครับผม วันพฤหัสเที่ยวแรกนะครับ เอารอ Grabcar นะวันนี้ไม่ เพราะมันรถมันติดนะครับ เก็บลูกค้า หกร้อยเก้าสิบสาม นะครับ เราได้ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท อยู่สุขุมวิท สามสิบสาม ใช่นะครับ สามหนึ่ง สามสาม แถวนี้แหละ สามสาม นะครับ ก็มาจากสุวรรณภูมิ ปักหมุดกลับครับ รอดูว่าจะมีงานไหมครับ โอเคครับผมได้กลับนะครับ ส่งลูกค้าเรียบร้อยเก็บลูกค้า ห้าร้อยยี่สิบหก บาท เราได้ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า สามร้อยแปดสิบ นั่นแหละ คอนดอร์แอร์ไลน์ไม่คุ้น แต่ว่าลูกค้าเห็นป้ายพอดีนะครับ รอดไป ลอง on ดูนะครับ ว่าจะมีงานไหม น่าไม่น่าเข้าลาน ตรงนี้นะครับ ดูแล้วก็ลานเหมือนรถจะเต็มเหมือนกัน <coughs> on สอนแอปนะครับ โบ โบกี่คิว เห็นละ Priority สี่ร้อยห้าสิบแปด Green หกสี่ Comfort หนึ่งร้อยสี่ มันสองทุ่มจะสามทุ่มแล้วครับ กลับบ้านดีกว่า ถ้า Grab ไม่ดังก็คือกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้ โอเคครับผม เที่ยวแรกนะครับ ส่งผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนรับ ตอนรับอัดไม่ทันนะครับ คืออยู่หน้าผ่านไฟแดงสุขุมวิทยี่สิบสี่มาก็ดังเลย เอ่อ เก็บผู้โดยสาร สามร้อยสามสิบสี่ นะครับ ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หน่อยๆ ได้ สองร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ปกติต้องมี สามร้อย สองร้อย กว่าบาท นะครับ เดี๋ยวเข้าร้านครับ เช้าเงียบเหงาแน่นอนนะครับ กลับมาลานสุวรรณภูมิแล้วนะครับ เอ่อ ระบบแจ้งรอ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นาทีนะครับ รถกี่คันเนี่ย รถ หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน โอ้โห รถแค่นี้นะครับ รอร้อยกว่าเลย สองชั่วโมงครับ ลองดู ตอนนี้ แปดโมงเป๊ะ เก้าสิบ สิบโมงจะได้ออกไหม รุ้นกันครับ หมดช่วงเวลา ทำเงินแล้วแหละ โอเคครับผม เด้งออกแล้วนะครับ แปดโมงยี่สิบ ไม่ถึงอ่ะ เพราะว่า เจองานเขี่ยมานะครับ คิวตอนนี้ยัง หนึ่งร้อยสี่คิวนะครับ ก็เด้งที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่คิวนะครับ มันเป็นงานพระรามเก้านะครับ แยกผังเมืองเองมั้งลุมพินี ลุมพินีเพชร
Then in eight.
ลุมพินีเพชรนะครับ น่าจะแถวแยกผังเมืองใช่จริงด้วยนะครับ ก็แยกผังเมืองพระรามเก้าลุมพินีเพชรนะครับ เอ่อส่งลูกค้าเสร็จเดี๋ยววนเข้าอโศกไปหางานกัน ก็ร้อยแปดสิบกว่าบาทนะครับ วันนี้ราคาตามสภาพแหละ มันช่วงมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่รถเยอะนะครับ เอ่อผู้โดยสารเยอะ เป็นช่วงเวลาที่รถเยอะผู้โดยสารน้อย ครับไปรับผู้โดยสารกันครับ โอเคครับผม ส่งผู้โดยสารเรียบร้อยนะครับ คอนโดลุมพินี ปกติมันต้องโอนไปส่งข้างในอ่ะ ผู้โดยสารบอกให้ส่งตรงนี้ ส่งตรงทางทางรถนะครับ ก็ <coughs> ดีไปนะครับ ตรงใกล้
Take the sharp right.
อ่าเก็บผู้โดยสารสองร้อยเจ็ดสิบ เราได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับกับ ก็ <coughs> วนออก รัชดานะครับ วนออกรัชดาเดี๋ยวตีเข้าอโศกครับดูว่าจะได้งานไหมครับผม โอเคครับผมวนออกมาได้งานกับสุวรรณภูมินะครับสองร้อยกว่าบาทรัชดา เอ่อรัชดาซอยสามนะครับ ส่วนคนจีนก็ไปกลับรถตรงหน้าฟอร์จูนครับ รับลูกค้ากันครับผม วันนี้ Airport Champion ทำงานนะ โอเคครับผมส่งลูกค้าเรียบร้อย ขาออกรถติดมากเลยนะครับเก็บลูกค้าสี่ร้อยห้าสิบ เราได้สามร้อยยี่สิบสามนะครับถือว่าราคาดีนะครับจาก จากรัชดามาสามร้อยกว่าบาท ถึงว่าก็ ขาออกรถติดอ่ะ ก็คนน่าจะเรียกรถเยอะนะครับ ก็กลับไปเข้าคิวต่อครับผม โอเคครับผม กลับมาเข้าคิวแล้วนะครับแจ้งรอสิบหกนาทีนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองคัน รถใหญ่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกครับไม่รอรถใหญ่นะครับเดี๋ยวรอดูสิบหกนาทีจริงไหมนะครับตอนนี้ เก้าโมงสี่สิบเจ็ด ครับ ไปรุ้นกันครับผม
Turn right.
โอเคครับผม สิบโมงครับได้ออกแล้วนะครับ ก็ทีแรกโดนเขี่ยงานเฉลิมพระเกียรติมายังไม่ไปนะแบตยังมีอยู่หาเข้าเมืองนะครับแล้วก็ได้เอ่อสีลมยี่สิบสองทับหนึ่งนะครับ ซอยมันแบบ
Eighty meters, turn right.
ซอยแค บแคบสีลมยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวก็ดูกัน เข้าไปรับผู้โดยสารครับยี่สิบสองทับหนึ่ง แอฟเฟียโฮเทลไม่เคยเข้าเหมือนกันนะครับแต่ซอยนี้ดู Google Map แล้วมันเข้าได้นะครับแต่จะแคบหน่อยนึง ยี่สิบสองทับหนึ่งครับก็ลงด่วนไปเจอเลย โอเคครับผมไปส่งไปรับผู้โดยสารกันครับ โอเคครับ ส่งลูกค้าแล้วนะครับ โรงแรมแซฟเฟียอะไร สีลมยี่สิบสองทับหนึ่งอ่ะ โรงแรมคนจีนน่าจะเพิ่งมาเปิดนะครับ แต่ว่าเป็นคนเยอรมันมา มา มา booking นะ เก็บลูกค้า สามร้อยสี่สิบเก้า นะครับ สามร้อยห้าสิบแหละ ได้ สองร้อยสี่สิบหก นะครับ คือมันแคบแล้วมันตันแล้วก็ต้องถอยออกนะครับ ยี่สิบสองทับหนึ่ง รู้ไว้เลยนะครับ อ่า ไม่ใช่สุวรรณภูมิเด้งมานะครับ ตอนนี้ต้องถอยออกก่อนนะครับ แคบมาก แล้วไม่มีที่กลับรถข้างในด้วยนะ แปลกมาก ไปครับ อยู่สีลมนะครับ ทำเลดีอ่ะ แต่ว่าทางเข้าแบบสุดยอด ไปครับผม ถอยออกนะครับ โอ้โห คนจีน ที่แบบนี้ก็มาสร้างโรงแรมได้ ซอยตันนะครับ จริงๆเข้าก็ โอ้โห คือเข้าเลี้ยวเข้าซอยมามันก็เห็นชื่อโรงแรมเลยแหละ มันไม่หลงหรอก แต่ว่ามันมันแคบนะครับ ถอยยาวนะครับ ไปครับ โอเคครับผม ส่งเสร็จเมื่อกี้ก็ช่วงถอยมาแล้วมันแบนนะครับ แบนไปสิบนาที ขับมาจนถึงสาทรเข้าสาทรซอยสิบนะครับ ก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยวท้ายซอยนะครับ แวะกินข้าวแล้วเลยนะครับ แต่กลับไปต้องชาร์จแบตนะครับ กลับรอบนี้ก็ เอ่อ กินเสร็จงานเด้งมาพอดีนะครับ คอเทียโฮเทล สีลมนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ไปรับผู้โดยสารกันครับ ยังดวงดีนะครับ แบนไปสองงานยังได้กลับ ไปครับผมโอเคครับผม ส่งลูกค้าเรียบร้อย เก็บลูกค้า ห้าร้อยยี่สิบห้า บาท เราได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ออฟไลน์ชาร์จแบตก่อนครับ จริงก็วิ่งได้แหละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จแบตก่อนดีกว่านะครับ ไม่ใช่มาวิ่งรอบบ่ายนะครับ โอเคครับผม ชาร์จแบตกลับมาแล้วนะครับ บ่ายโมง เอ่อ ร้อยหกสิบหกคัน เจ็ดนาที จะได้ออกเลยเหรอ รถใหญ่รอนานเหมือนเดิมนะครับ ร้อยห้าสิบนาที ร้อยกว่าคันเหมือนกัน ลองรอดรถเล็กนะครับ รีบกลับบ้านดีกว่านะครับ ประมาณพอกันนะครับ ร้อยหกสิบคันทั้งสอง รถเล็กรถใหญ่เลย ก็เดี๋ยวไปดูครับว่าจะออกจริงไหม เจ็ดนาทีเหรอ ไม่น่านะ โอเคครับผม แปดนาทีได้ออกแล้วนะครับ สิบสามศูนย์แปด ครับ ราคาก็ปกตินะครับ ราคาน่ารัก เอ่อ สุขุมวิท สามสิบเอ็ด ครับ ไปครับผม เซอร์เคิล สุขุมวิท สามสิบเอ็ด รับลูกค้ากันครับ โอเคครับผมส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ Circle สามสิบเอ็ด เก็บลูกค้า สี่ร้อย เราได้ สองร้อยแปดสิบแปด นะครับ จะหมดวันแล้วครับ ตอนนี้ปักหมุดครับ เพื่อ เพื่อความเข้มแข็ง เพื่อความหมานในการได้งานกลับสุวรรณภูมินะครับ หายากเหลือเกินงานกลับสุวรรณภูมิ นั่นพูดถึงก็ไม่ได้ เป็นงานอะไรก็ไม่รู้มา ไปกันครับ ลุ้นไว้จะได้งานกลับไหมนะครับ โอเคครับผม หลังจากโดนแบนไป สิบห้า นาทีนะครับ วนหมุนหมุนหมุนเล่นอยู่ แล้วก็เอามาจอดในซอย ซอย ซอย ยี่สิบ จอดในซอย ยี่สิบ นะครับ ในงานกลับนะครับ สุวรรณภูมิ สามร้อย กว่าบาท ไปกันครับ ไปรับที่สุขุมวิท สิบสี่ นะครับ เดี๋ยว ฝ่าฟันแยกอโศกก่อน ครับผม ไปกันครับ ได้กลับแล้วครับ ส่งผู้โดยสารเรียบร้อยนะครับ ขาออกเจอจราจรตอนนี้รถเยอะมาก เก็บผู้โดยสาร สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ เราได้ สามร้อยห้าสิบ บาท ออนไลน์ต่อก่อน ไปครับ คือผู้โดยสารมาสนามบินเยอะมากนะ แต่เมื่อกี้ปักหมุดในเมืองกว่าจะได้ โดนแบนใน สิบห้า นาทีหนึ่งรอบนะครับ กว่าจะได้มา เออ รถมันเยอะเหรอ นี่ติดมากเลยนะครับ ขาออกชั้นสี่ ก็ ตอนนี้ไม่ดัง ไม่ดังไงเดี๋ยว ไป ไปเข้าคิว ไม่ดังก็เข้ารานครับผม ไปกันครับ โอเคครับผม รอไม่ไหวนะ <laughs> จะรอรถใหญ่รอไม่ไหวนะครับ ก็เลยเอาหมอกรถเล็กไปนะครับ ได้มหาดเล็กหลวงหนึ่งมานะครับ ทีแรกปัดไปสองรอบนะครับ มันไปไปส่งใกล้อ่ะ ก็เลยปัดไปนะครับ อันนี้คาดหวังว่าข้างในจะเลิกติดแล้วนะ เมื่อกี้มันยังติดมากอยู่เลย ตอนนี้รถมันหมดแล้วนะครับ ไม่แน่ไปกองอยู่ข้างในก็ได้ที่หมดนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ ส่งมหาดเล็กหลวงหนึ่งเสร็จแล้วจะได้งานกลับไหมครับ โอเคครับผม ส่งลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เก็บลูกค้าห้าร้อยยี่สิบ เราได้อยู่ สามร้อยเก้าสิบเก้าก็สี่ร้อยแล้วครับ แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะ ปากสุวรรณภูมิก่อนไม่รู้จะมีงานไหมนะครับ ไปลุ้นกันครับ รถติดมาก ติดสุด ติดจัด โอเคครับผม ดังมาเลยนะครับ สยามสแควร์ ลูกค้าจะรอไหมเนี่ย สิบเอ็ดนาทีจริงเหรอวะ ไปกันนะครับ ขึ้นมาสยามสแควร์ สิบเอ็ดนาที ก็เราก็ออกนี่ก็เลี้ยวซ้ายนะครับ วันนี้ถือว่าไม่ติดเท่าไหร่นะ ราชดำริไปกันครับ โอเคครับผม เรียบร้อย โดนหลอกให้มาเล่นในสยามนะครับ ลูกค้าอยู่นู่น ลาดปลารภ อยู่ลาดปลารภนะครับ เรียกอักอยู่โนโวเทลสยาม โอ้โห ดีนะไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ ได้สามสิบบาทไป หางานกลับต่อครับ จะได้หรือเปล่าไม่รู้ ออกมาสยามนะครับ ออกมาหน้าพารากอนเลยทีนี้ลำบากละ ไปดูกันครับว่าจะได้งานไหมครับ โอเคครับผม Grab ไม่ทำงาน Bolt ทำงานนะครับ ได้ Holiday Inn ได้ Holiday Inn นะครับ Priority สามร้อยกว่าบาท ว้าว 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 ไปครับ Holiday Inn สีลมนะครับ Grab ไม่ทำงาน Grab แบนสิบห้านาทีไง ก็ล่อมาเรื่อย ล่อมาจนถึงจะเข้าซอย ซอยหากินนะครับ สาทรซอยสิบกับสิบสอง ไปครับ ได้ Holiday Inn ครับ ไปสุวรรณภูมิครับ ออกง่ายเลยทีนี้ ถือว่าไม่ค่อยติดนะครับวันนี้ โอเคครับ ส่งเสร็จแล้วอินเดีย แม่งตดทั้งทาง ไม่รู้ท้องเสียหรืออะไรนะครับ เก็บสี่แปดเก้าก็ให้มาห้าร้อยนะครับ สไตล์เดิมโบ๊ะเจรจาปัญหาทางด่วนกันนี่มีเรื่องมาก โอเคครับผม กลับถึงแถวบ้านแล้วนะครับ ก็มาสรุปผลงานวันนี้กัน ก็ตรงนี้ก็คือเทียบก็คือก็คือถึงบ้านแล้วแหละ ไม่ <laughs> ใช่ก็คือนะครับ ว่าวันนี้ขับไปทั้งหมด สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ โอ้ นานเหมือนกันนะ ออกไปประมาณ เจ็ดโมงกว่าใช่ไหมครับ ก็ ชาร์จแบตด้วยอะไรด้วยนะครับ ตอนนี้เวลา สองทุ่มนะครับ ก็ประมาณ สิบสอง สิบ เกือบ สิบสาม ชั่วโมงแหละ นะครับ สิบสอง เกือบ สิบสาม ชั่วโมงนะครับ วันนี้ได้ เอ่อ วันนี้ได้ Grab ว้าปิดเสียงก่อนนะครับ วันนี้ได้ Grab อยู่ สองพันสี่ร้อย สามสิบเจ็ด บาทนะครับ รวมอินรวมทุกอย่างละ สองสี่สามเจ็ด นะครับ แล้วก็ได้โบ Bolt ที่ได้วันนี้นะครับ เฉพาะของวันนี้นะ Show Breakdown Today วันนี้ Bolt ได้ไปหนึ่งเที่ยวนะครับ ได้อินเดียมา สามร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ total net net เรา สามร้อยแปดสิบห้า บาท ก็วันนี้เอา สองสี่เจ็ดสาม บวก สามแปดห้า นะครับ วันนี้ได้ไป สองพันแปดห้าแปด สองแปดห้าแปด นะครับ วันนี้วิ่งไป โอ้ เปลืองไฟเหมือนกันนะ แสดงว่าเหยียบเยอะ เอ่อ ใช้พลังงานอยู่ สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ สิบห้า เฉลี่ยแล้วคือ สิบห้าจุดเจ็ด ต่อ ร้อย กิโลก็คูณ สี่สิบจุดห้า เฮ้ย สี่จุดดิ ร้อย สี่จุดศูนย์ห้า นะครับ ใช้ไฟไป หกสิบสามจุดห้าแปด นะครับ หกสามจุดห้าแปด ก็ผมคูณ <coughs> คูณเฉลี่ยแล้วกันนะครับ คูณของเลเวลแล้วกัน หกสามจุดห้าแปด คูณ ห้าจุดเก้า สามเจ็ดห้า นะครับ เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้เราได้ สองแปด นั่น ลืมเลย เมื่อกี้เราได้อยู่ สองพันแปดร้อยห้าสิบแปด นะครับ สองแปดห้าแปด ลบกับ ลบกับค่าไฟวันนี้ สามเจ็ดห้า นะครับ สองแปดห้าแปด ลบกับ สามเจ็ดห้า วันนี้เหลือเข้าบ้าน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม บาทครับ สนามบินไปกลับไปกลับ <laughs> ก็อันนี้คือของวันนี้นะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้นะครับ ทั้งสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ เอ่อ Grab ได้ เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ แล้วก็ได้ของ Bolt อีก Bolt เป็นรายสัปดาห์อีกก็ สี่ร้อยเก้าสิบสาม ก็ ห้าร้อย ก็ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดพันเก้า นะครับ สำหรับคลิปนี้ โอ้ ขับอึดๆเลยครับวันนี้ วันนี้กลับมา กลับมาขับ จริงๆมันไม่เหนื่อยเลยนะ มันเหนื่อยรอบอีรอบก่อนสุดท้ายอ่ะ คือสนามบินพอลูกค้าเยอะแล้วแบบ รอบสุดท้ายที่รับจากสนามบินนะครับ ที่รับ Grab ไปส่งที่มหาดเล็กหลวงหนึ่งเนี่ย เออ กว่าจะเข้าไปรับได้เนี่ย ใช้เวลาประมาณ ผมว่าชั่วโมงอ่ะ ติดอยู่ตรงนั้นอ่ะ จากรับลูกค้านะครับ กว่าจะไปถึงลูกค้า ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ ลูกค้าเยอะ ลูกค้าเยอะมากนะครับ ลูกค้าแบบยืนล้อมรอบหมดเลยนะ แล้วก็โชคดีได้ลูกค้าขึ้นเร็วด้วย ก็ไม่ได้มีใครที่มันจอดเกะกะนะ แต่มันรถมันไหลเข้าไปได้ช้านะครับ เพราะลูกค้าเรียกเยอะ ลูกค้าเรียกจนรถหมดลานละเลยจน Grabcar นะครับ ผมเอาจัด Grab ออกมาได้ สามร้อยกว่าบาท ไปมหาดเล็กหลวงหนึ่งครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด คอมเมนต์กันได้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ได้ด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ